สาวสุดฮอตมูฟออนแล้ว แต่งงานใหม่อีกครั้งหลังเลิกสามีเก่าทิ้งสินสอด 30 ล้าน จากกรณีหนึ่งบางปูนักแสดงรายการก่อนบ่ายคลายเครียดและแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง ได้เข้าพิธีวิวาห์กับปวิช ฉิมพาลีเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยงานแต่งในครั้งนี้มีมูลค่าสินสอดกว่า 30 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นควายเผือก 2 ตัวและรถมินิคูเปอร์ แต่สุดท้ายหนึ่งบางปูได้ออกมาเปิดเผยว่าหลังแต่งงานได้เพียง1 เดือน ก็ตัดสินใจเลิกรากับสามี ส่วนหนึ่งมาจากอาการป่วยซึมเศร้าของเธอ ปัจจุบันแยกบ้านกันอยู่จากนี้ก็จะทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกต่อไป ล่าสุดเป็นประเด็นข่าวฮือฮาไม่น้อย หลังมีรายงานว่าหนึ่งบางปู ได้แต่งงานใหม่อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับหนุ่มทหารคนหนึ่งเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาโดยพิธีจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่บ้าน โดยมีญาติคนสนิทร่วมเป็นสักขีพยานรักในครั้งนี้